ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ชาว Ball Happiness Investor นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor กันนะครับผม วันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาทำ Morning Talk กันใหม่นะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้ต้องบอกเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ ด้วยความที่มีภารกิจเยอะนิดหนึ่งนะกับสิ่งที่ต้องดูแลรับผิดชอบก็เลยกลายเป็นเวฟเลยนะพูดง่ายๆยุ่งนั่นแหละนะโอเค ก็วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของ Morning Talk เช้านี้กันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันอะไร จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับมุมมองของเรื่องสงครามการค้าที่มีผลกับตลาดหุ้นไทยนะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนาะล่าสุดก่อนหน้านี้เฮียทรัมป์นะครับก็มีการผ่อนปลนนะคำว่าผ่อนปลนในที่นี้คือเอ่อภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆที่เข้าไปเขาใช้คำว่าก้มก้มจูบก้นนะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น แต่สำหรับผมมันก็คือเข้าไปเจรจาต่อรองนั่นแหละนะให้แบบเออลดลงหน่อยหรืออะไรยังไงนะครับ คือเขาก็ดูท่าทีตรงนี้กันนะเพื่อยับกันหน่อยรักษาความเป็นมหาอำนาจกันนิดนึงนะครับ ซึ่งหนึ่งจุดที่สำคัญอย่างมากเลยนะที่ผมเล็งเห็นก็คือว่าณสถานการณ์ล่าสุดในปัจจุบันเนี่ยคือเขาเวฟให้ก็จริงกว่า เจ็ดสิบ ชาตินะแต่การเวฟเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง temporary นะชั่วคราวเพราะเขากำหนดไว้ เก้าสิบ วัน ยกเว้นฝั่งจีนที่เรียกได้ว่าดันภาษีเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันก็หนักหน่วงอยู่พอสมควร ปัญหาที่สำคัญเนี่ยหลายต่อหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าเออมันคงไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยแล้วนะพอล่าสุดเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นนะครับช่วงสองวันที่ผ่านมาดีขึ้นเยอะเลยนะจนเมื่อวันนี้เนี่ยที่ผมกำลังถ่ายทำคลิปเนี่ยก็จะเห็นตลาดหุ้นไทยวิ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กันเลยนะเออจากจุดต่ำสุดที่เกิดการย่อร่วงลงไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ โดยประมาณ ใครที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนกับผมเนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่แล้วนะว่าผมบอกคุณล่วงหน้าไปแล้วในมุมมองส่วนตัวของผมนะว่าเออถ้ามันร่วงเนี่ยก็จะไปที่จุดๆไหนนะครับ แต่หนึ่งจุดที่สำคัญนะครับที่อยากจะกำชับแล้วก็เน้นย้ำเนี่ยคือหลายคนอาจจะคิดว่าตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะแต่คุณต้องไม่ลืมข้อหนึ่งนะว่าสินค้าในบ้านเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่ใช่สินค้าของคนไทยแล้วอะย้ำเลยนะมันไม่ใช่สินค้าของคนไทยแล้วแต่มันเป็นสินค้าของชาวจีนเอ่ยแล้วก็เป็นจีนเถื่อนบ้างที่ เรียกได้ว่าอะไร มาจ้างแรงงานเถื่อนที่ไม่ใช่แรงงานไทย อ่าจ้างพม่าจ้างเขมรอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าหนึ่งจุดที่สำคัญในคลิปก่อนที่ผมเน้นย้ำคือคนไทยเราตอนนี้ถ้าคุณอยากจะอยู่รอดในสภาวะที่โลกผันผวนอย่างนี้นะครับแนะนำว่า อุดหนุน ซื้อของของคนไทยเท่านั้นฮะเออพยายาม recheck นิดนึงอย่าไปซื้อของนอก โดยไม่จำเป็น นะครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือว่าเช็คหน่อย ว่าอันไหนของจีนอันไหนอะไรยังไงใครเป็นคนขาย นะเพราะคุณอย่าลืมถ้าเกิดว่ามันเหมือนบ้านเราอะว่าที่คนไทยรู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยก็เพราะว่า เออขายของไม่ได้ นะไม่มีเงินใช้ซึ่งอันนี้มันก็คือปัจจัยหลักนึกออกปะดังนั้นเนี่ยการที่พม่าเอ่ยเขมรเอ่ยจีนเอ่ยยังอยู่ได้เพราะว่าเขายังขายของได้อะ นึกออกปะเขายังขายของในบ้านเราได้เข้ามากอบโกยว่างั้นดีกว่า ขายได้มากขายได้น้อยไม่รู้แต่เขา มีงานทำ นะมาทำในอาชีพที่สงวนของคนไทยอย่างเงี้ยซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่อุดหนุนสักอย่างเขาก็ไม่มีที่อยู่หรอกเขาก็ทำหาอะไรไม่ได้หรอก นึกออกปะดังนั้นเนี่ยก็เลยกำชับนะว่าถ้าอยากอยู่รอดให้ได้นะครับ อุดหนุนคนไทยฮะ เพราะต่อให้ของมันแพงกว่าของเขาอ่ะ ผมก็อยากจะบอกว่าคุณภาพมันดีกว่า เพราะคุณก็เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณเนี่ยสนใจแต่ของถูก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  เนี่ยมันเป็นยังไงกับโลกเพราะว่าของถูกเนี่ยมันก็จะเกิดการตัดราคานึกออกปะแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นสงครามการค้าอย่างที่เกิดขึ้น นะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะกำชับเน้นย้ำครับว่าถ้าวันนี้เนี่ย คุณไม่อยากจะบ่อนทำลายโลก ไม่อยากจะบ่อนทำลายชาติ อย่าอุดหนุน นะของจีนเนี่ยอย่าอุดหนุน นะหรือว่าคุณเห็นคนขายอาจจะเป็นพม่าเป็นเขมรอยู่ในบ้านเราไม่จำเป็นอย่าอุดหนุนอุดหนุนคนไทยฮะเชื่อผมต่อให้ของมันแพงหน่อยแต่มันดีกว่าแน่นอน นะครับและอย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกเราอยู่รอดในระยะยาวได้ อย่างแน่นอน นะแล้วก็ย้อนกลับมานิดนึง อย่างที่ได้บอกไปว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการผ่อนปรนของทรัมป์เก้าสิบวันมันปลอดภัยแล้วแต่คุณอย่าลืมนะครับ ตรงนี้มันแค่เก้าสิบวันเท่านั้น การที่ผ่อนปรนเก้าสิบวันเนี่ยนั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่า หลังจากเก้าสิบวันเนี่ยซึ่งจริงๆอาจจะเร็วกว่านั้นนะเพราะตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตัวชี้นำเศรษฐกิจจริง สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าหลังเก้าสิบวันเนี่ย ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะกลับมา แน่นอีกอาจจะกลับมากดดันกลับมาตึงเครียด กันต่ออีกเช่นเดียวกันซึ่งจุดๆนี้ก็เป็นจุดที่คุณอาจจะต้อง ระมัดระวังกันเป็นพิเศษ นะครับ keyword ที่สำคัญเลยที่ยังต้องกำชับและเน้นย้ำก็คือว่า ระมัดระวังตัว กันให้ดี เก็บคองอเข่าไว้บ้างอุดหนุนของคนของคนไทย ใครที่อยู่ในตำแหน่งที่คลิปก่อนผมบอกว่าสุ่มเสี่ยง ก็พยายามหาช่องทางหาลู่ทางสร้างเงินสดสำรองฉุกเฉินขึ้นมาให้ได้ นะเพราะคุณยังไม่ได้ปลอดภัยหรอกฮะแค่ตอนนี้คุณยังมีเวลาหายใจมากกว่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าหลัง เก้าสิบ วันอาจจะมีประเด็นแต่จริงๆเนี่ยอาจจะเริ่มมีประเด็นก่อนหน้านั้นด้วยเหตุผลคือ ของจีนมันเต็มตลาด นึกออกปะแล้วจีนโดนภาษีเพียบแม้เขาจะมาผลิตในไทยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันจะมีผลกับภาคเศรษฐกิจของเราเพราะเราโดนแย่ง พื้นที่โดนแย่งงานโดนแย่งอาชีพ โดนแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วเพราะเราปล่อยให้เขาเข้ามากันเองนะครับจุดนี้ก็เป็น keyword หนึ่งที่สำคัญมากๆดังนั้น ดูแลตัวเองกันให้ดีแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่คิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะขึ้นแล้วผมมองภาพอย่างนี้วันนี้อาจจะเป็นการ PUMP for DUMP ในระยะสั้น ถึงระยะกลาง ก็เป็นไปได้คือหมายความว่าดีดตัวขึ้น นะแต่จะดีดได้นานแค่ไหนไม่รู้ แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะ dump ลงมา ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งการ dump ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณอาจจะได้เห็นต่ำกว่ารอบโควิดก็เป็นไปได้นะฮะ โควิดเนี่ยร่วงลงไปประมาณ เก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดใช่ไหมอันนี้อาจจะต่ำกว่านั้น ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่า ดูแลตัวเอง กันให้ดีเก็บคองอเข่าไว้บ้างนี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะแล้วก็หุ้นที่คุณถือสำคัญมากผมเคยพูดในคลิปก่อนๆอย่างชัดเจนนะครับว่า พยายามเลือกบริษัทที่แข็งแกร่ง นิดนึงนะฮะอย่าเลือกบริษัทที่แบบ มีความเสี่ยงสูงหุ้นปั่นนี้อย่าไปเล่น แล้วก็พยายามเน้นบริษัทที่คุณมีความเข้าใจอย่าตามกระแสมากจนเกินไป แล้วก็ อย่าลืมหุ้นที่เข้ามาอยู่ในพอร์ตเนี่ย ตอนซื้อเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่พื้นฐานดี นะคุณมีความเข้าใจมัน แล้วก็คือถูกนะหุ้นนั้นดีจริงๆแล้วก็มีปันผลกราฟต่ำนะครับและที่สำคัญเลยถ้าเกิดคุณถือครองอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมรีวิว รีวิวดูให้ดีนะครับว่าของที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยแม่ง work หรือเปล่า กับสถานการณ์แบบนี้ แล้วพยายาม mapping ให้ดีนะครับว่าสงครามการค้าเนี่ยในสิ่งที่คุณมองเนี่ยจะมีผลต่อโครงสร้างธุรกิจที่คุณถือครองอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันมีผลในระยะยาวเนี่ยแปลว่าโครงสร้างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะถ้าโครงสร้างมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะกลายเป็นว่า คุณกำลังถือหุ้นที่ เรียกได้ว่าไง อาจจะไม่ได้ผล ที่ดีให้กับคุณในระยะยาว ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้ มอนิเตอร์และรีวิวกันให้ดี นะครับก็ มาประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ใน Morning Talk เช้านี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณฟังผมแล้วคุณสนใจนะ อยากจะเข้าห้องลับนักลงทุนนะครับเพราะว่าห้องลับนักลงทุนเนี่ยปกติผมก็จะมาแชร์แนวคิดด้านการเงิน ด้านการลงทุนไปจนถึงการพัดหุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะในช่วงทุกวันพุธเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม นะครับแล้วก็เราจะมีกลุ่มไลน์ให้ด้วย ซึ่งเจอกันทางซูมสดๆช่วงวันพุธ แล้วก็มีกลุ่มไลน์ อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ จนถึงสิ้นปีนะโอเคก็ถ้าสนใจเนี่ยก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท coachball นะครับผมคุณดูอย่างภาคตรงนี้เนี่ย ร้านค้าเนี่ยดูปิดกันเพียบนะเห็นปะแล้วคนอาจจะบอกว่าผม Morning Talk เช้าไปหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจมันดีอ่ะคนน่าจะขยันทำมาหากินแบบเออแต่ตอนนี้มันชัดเจนอ่ะว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น นะครับมันไม่เกี่ยวนะว่าเศรษฐกิจบ้านคุณมันจะดีหรือไม่ดี เนาะก็พิจารณากันให้ดี นะครับประเด็นที่สองคือถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะเข้าห้องรับนักลงทุนเนาะไม่สะดวกเข้ามาฟังผมแบบสดๆอะไรเงี้ยก็คุณสามารถเรียนรู้คลิป นะที่แชร์ไว้แบบไม่อั้นเป็นบุฟเฟ่เลยในห้องเรียนวงในนะรวมถึงคลิปในห้องรับนักลงทุนด้วยนะที่อาจจะ record แล้วก็แชร์ให้ ย้อนหลังนะครับก็ถ้าสนใจ สามารถสมัครเป็น Membership ก็ได้นะครับตกเดือนละสองร้อยบาท Membership ในช่อง Ball Happiness Investor เนี่ยแหละคิดซะว่าสองร้อยบาทนั้นก็เป็น ค่ากาแฟ ให้กับผมแล้วก็ทีมงานกันไป นะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันเนาะสำหรับวันนี้คิดว่าลาไปแค่นี้ก็แล้วกันเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม